สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ อุดรธานี หันมาหน่อย วันนี้เราเดินทางด้วยสายการบิน เวียดเจ็ตนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มารับประทานอาหารเช้าที่ร้าน ข้าวเปียกเส้นนี่เลย นี่นะครับ ร้านข้าวเปียกเส้นอยู่แยกโรงเรียนหมากแข้งนะครับ จริงๆ แต่ก่อนร้านเนี้จะเป็นร้านห้องแถวธรรมดาเลย นี่เมนู original ก็จะเป็นพวกข้าวเปียกโจ๊ก หรือว่าเกาเหลาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มเมนูมาแบบเยอะมาก แล้วก็ทำร้านสวยงามมากนี่ แต่ก่อนก็คือเป็นห้องแถวธรรมดา
เอาทายสิทายสิ
นี่กับข้าวมาแล้วนะครับ
เหมือนไม่มีคนเชียร์
นี่สำหรับเมนูนี้นะเป็นเมนูพิเศษที่เราสั่งคราวที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีในเมนูแล้ว ก็คือเป็นข้าวเปียกนะครับ กับโจ๊กผสมกันนี่มี 2 in 1 กันไปเลย
อันนี้สั่ง
อันนี้นะครับเป็นเมนูใหม่นะครับไข่กระทะร้อน คุณแม่เป็นคนออเดอร์นะครับ
ไข่กระทะร้อนพรีเมียม
โอ้ยนี่มันมี
แล้วก็มีเอาข้าวกระเทียมสาด
กระเทียมนะจ๊ะ เป็น caramelize ด้วยนะรู้สึกว่า
ใช่อบแล้วอะ ไปไอ้นี่ไปสเต้ไป
นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ที่เขา ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็สำหรับค่าอาหารมื้อนี้นะครับ ทั้งหมด 4 คนกินไป 683
แล้วเดินไปถึงข้างหน้าก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่
ครับมาถึงอุดรนะครับ เราก็ต้องมาไหว้นี่เลย ศาลตายายเย้ เอ๊ะหรือศาลปู่ย่า นี่นะครับเขาก็เริ่มที่มีการเตรียมงานสำหรับเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงในปลายเดือนนี้ แล้วก็ <coughs> มีการให้ทำพิธีแก้ชงด้วยนะครับ ชุดแก้ชงราคาอยู่ที่ 250 บาทจ้า สำหรับการไหว้นะครับ ที่นี่จะมีด้วยกัน 6 จุดนะครับ จุดแรกก็คือทีกงที่เป็นเสาด้านตรงข้ามศาล จุดที่ 2 ก็คือไหว้องค์ปู่ย่านะครับไหว้ด้านหน้าศาล ส่วนด้านซ้ายของศาลด้านหลังด้านนั้นนะครับ จะเป็นจุดที่ 4 กับจุดที่ 5 เป็นเจ้าที่กับเป็นส่วนของเจ้าที่ แล้วก็จุดที่ 5 และจุดที่ 6 ก็คือ อีกฝั่งของศาลจะเป็นในส่วนของพระสังกัจจายกับ เทพ ช่างง้วนสวยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ หลังจากเราซื้อตั๋วเรียบร้อยเสร็จคนละ30 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นไกด์ของเรานะครับ แม่บันครับ
68
68 แล้วนะครับนี่ เรามาเริ่มแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติภูลังกา สำหรับวันนี้ก็คือถ้ำนาคี นี่นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ น้ำตกตาดโผ ตรงนี้นะครับเป็น
พวกเราจะไปตรงนั้นแหละ ใช่จะมีมุมตรงหินลูกกงค่ะ
นี่
ตกเขาสวรรค์ใช่หน้าฝนจะเต็มไปเลย
แต่หน้าฝนมันจะลื่นมากไหมครับ ตอนนี้ยังเป็น ทางดีเลย ปูเขาเรียกนะคอนกรีตอย่างดี เดินสบายนะครับ นี่นะครับก็คือบรรยากาศของน้ำตกต่างๆ ถ้าเรามาในหน้าฝน และตอนนี้นะครับ เรามาหน้าแล้ง มันก็จะไม่ค่อยมีน้ำ นี่นะครับ ในภูลังกาก็จะมีพืชชนิดใหม่ของโลกนะครับ 2 ชนิดด้วยกันก็คือประดับหินอาจารย์เต็มนะครับ กับเสี้ยวภูลังกานะครับ เขาบอกถ้ามาหน้าฝนก็จะได้เห็นดอกมันด้วย แล้วเราก็เดินต่อไป เราก็มานั่งพักนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดที่ 10 อีกแค่
ได้อยู่แล้วแหละตัวเบาๆ
500 เมตรนะ 500 เมตรก็จะถึง ถ้ำแล้ว 500 เมตรสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ทางป่านะจ๊ะทางปูนก็คือหมดไปแล้ว แต่ว่าก็เดินไม่ยากค่อยๆเดินไป เบสโบกมือให้หน่อย อ๋อ นี่แหละครับ จริงๆ ถ้าเป็นหน้าน้ำก็จะมี น้ำตกนะครับ แต่ตอนนี้เป็นหน้าแล้งแต่ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะ นี่นะครับ วิวถ้ามาหน้าน้ำก็จะเป็นน้ำตกนี่สูงขึ้นไปข้างบนเลย สวยงามมากครับ แต่ถ้าเรา ดูอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น วิว ภูเขา สุดลูกหูลูกตาเลย
ไม่ใหญ่นั่งก่อนนะแม่นะไม่ต้องถือ
นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเจาะเป็นช่องให้เดินนะครับ แต่ คุณป้าว่าแต่ก่อนเนี่ย โหนเชือกนะจ๊ะ นี่นะครับ <coughs> สภาพแต่ละคนนะครับ อันนี้คืออะไรครับเบส
เสียงที่เก้า
นี่นะครับ นี่ นาคีเสียนที่9นะครับ และนี่นะครับก็คือบริเวณของ เศียรพญานาคเศียรที่9นะครับ นี่นะครับก็เป็นทางลงเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ทางเดินใต้หน้าผา แคบนะครับ แล้วก็จะเตี้ยมากนะครับ เราจะต้อง ก้มตัวลงตลอดเวลานะครับ เพราะว่า สูงเนี่ยประมาณสัก เมตรนิดๆนี่ครับเนี่ยไม้ยัง นี่เลย โอเค นี่นะจ๊ะนี่ก็จะเป็นช่องหินนะครับ นี่เป็นจุดไฮไลท์ถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดเลย
ลมเย็นมากตรงนี้
อากาศดีมากลมเย็นนะครับตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
อากาศดีมาก ดีมาก มากมาก ยิ่งกว่าเปิดแอร์อีกค่ะ เดี๋ยวตาเรามั่งสิ
ตรงนี้นะครับก็เป็น บริเวณของเศียรพญานาคเศียรที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เลยนี่ เป็นเศียรจากด้านบนลงมานะครับ นี่นะครับบริเวณเศียรที่7
มายืนหันมานิดนึง
นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ ค่อนข้างแคบเลย แต่ว่ามีบันไดเดินขึ้นไปค่อยๆเดินนะครับ แล้วก็อากาศเย็นมาก ทางนู้นทางนู้น ขึ้นมาเลย นี่นะครับ แล้วก็เข้ามานะครับสัก การะนะครับ แก้วมณีนาคราชนะครับ นี่แล้วอธิษฐานจิตตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็คือบริเวณ เศียรพญานาคเศียรที่2นะครับ ซึ่ง จะอยู่ตรงบริเวณที่เราไหว้สักการะ พระตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือด้านใต้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้เขาจะกั้นเชือกเอาไว้กันที่ว่า คนจะเข้ามายืนนะครับ หลังจากที่เราสักการะเสร็จนะครับ เราก็จะมาตีฆ้องตรงนี้เลยนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกัน เพื่อว่าจะขอให้ สิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยสำเร็จ นะครับ เราจะเดินทางต่อไปยังพญานาคเศียรที่5นะครับ นี่นะครับเศียรที่5ก็คืออยู่ใกล้กับเมื่อกี้เลยเดินลงมาจากคลอง นี่ครับจากเศียรที่5นะครับ หันมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นบริเวณของเศียรที่6นะครับ อยู่ปากถ้ำเลย นี่นะครับพอเราเดินเข้ามานะครับ ในถ้ำก็คือจะเป็นบริเวณท้องของพญานาคนะครับ ไว้สำหรับการขอในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองครับ นี่นะครับ ภายในบริเวณ ท้องของพญานาคนะครับ เราก็จะ มาอธิษฐานในเรื่องขอเรื่องการเงินการ สมบัติต่างๆแล้วทีนี้ก็จะเดินต่อไปนะครับ นี่นะครับ ทางเดินก็ จะเป็นการปีนขึ้นไปอีกแล้วนะครับ ก็ถ้าใครเหนื่อยก็ค่อยๆเดินนะครับ นี่เห็นหัวเศียรพญานาคอยู่ริบๆตรงนั้นนะครับ และบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่เป็น เศียรที่3นะครับ ขององค์พญานาคนี่
ไม่ใช่แบบนี้แต่เขาบอกประกอบตรงนี้แบบ ทะเล
ระหว่างทางนะครับไปผานาคี บริเวณหินนะครับที่เห็นเป็นจุดๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรามาในหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็น ดอกไม้นะครับ นี่นะครับและบริเวณสะพานก่อนถึง จุดชมวิวครับจะมีนี่ครับตาพญานาคด้านล่างนี่ครับ นี่นะครับเรามาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ แล้วถ้าเห็นจุดขาวๆ ไกลๆลิบๆแถวๆเนี้ยนะครับ
จุดเริ่มที่เดิน
นั่นคือจุดที่เราเริ่มเดินมานะครับ นี่นะครับบรรยากาศข้างหน้าข้างบนนี่สวยมากนะครับ เห็นวิวแบบพาโนรามาเลย ตรงนี้จะเป็นบริเวณของเศียรที่8นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลงไปไหว้ด้านล่างครับผม อันนี้นะครับเป็นประตูเมืองบังบดนะครับ นี่ ครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางลงนะครับ ซึ่ง จะเป็นคนละทางกับทางที่เราเดินขึ้นมา ต่อไปนะครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็จะเป็นหินรูปหัวใจนะครับ อะไรอ่ะ อ๋อ
นี่เสียงที่8เหรอครับ
นี่ครับเศียรที่8นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่เศียรที่4ซึ่งเป็น เศียรสุดท้ายของทริปนี้นะครับ นี่ครับกำลังลงกันนะครับ
ไม่ได้ถ่ายหัวใจให้บอล
อันนี้นะครับเป็นเศียรสุดท้ายของถ้ำนาคีนะครับ ก็คือเศียรที่4ครับ นี่
เขาเรียกอะไรหนา
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหิน infinity เลข8นะครับ หรือหินรังนกเลข8นะครับ เป็นจุดถ่ายรูปสุดท้ายก่อนที่จะลงไป ด้านล่างครับผม หลังจากลงเขานะครับ เราก็มารับประทานอาหารนะเป็นส้มตำ นะครับริมแม่น้ำโขงที่ร้านจีจี้
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม